أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับคอร์สรู้จักพระเจ้าผ่านนามของพระองค์ พี่น้องที่รักยิ่งครับเรายังคงคุยในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระนามที่นักวิชาการหลายท่านถือว่าเป็น พระนามที่รวบรวมความหมายที่เหลือของพระนามของอัลลอฮ์ไว้ถึงหนึ่งในสี่ด้วยกันนั่นก็คืออัลกุดดูสก็คือผู้ทรงมหาบริสุทธิ์นั่นเองครับผม พี่น้องครับถ้าเกิดเรา ทำการ ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าเกี่ยวกับพระนามของพระอัลลอฮ์อย่างจริงจังนะครับเราก็จะพบว่าพระนามของพระอัลลอฮ์นั้น หลักๆแล้วจะเป็นพระนามที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ นั่นหมายถึงพระองค์นั้นบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะมีคู่เคียงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่รักความสะอาดพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจนพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ว่าไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดบริสุทธิ์นั่นคือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือก็คือพระเจ้าของ พวกเรานั่นเองครับในขณะที่ว่ามีผู้คนเป็นจำนวนไม่น้อยบนโลกใบนี้นะครับที่ว่าได้มองพระเจ้าในด้านลบหรือว่าใส่ร้ายพระเจ้าหรือว่าปฏิเสธว่าพระเจ้าไม่มีจริงแต่ว่าไม่ว่าคำพูดของใครจะเป็นอย่างไรไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรพระอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงสูงส่งแล้วก็ผู้ทรงเมตตาแล้วพวกนั้นเป็นผู้ทรงบริสุทธิ์ครับผม พี่น้องที่รักยิ่งครับ ครั้งก่อนนะครับเราได้พูดกันถึงว่าพระอัลลอฮ์นั้นทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสะอาดบริสุทธิ์โดยเฉพาะใน ส่วนของสิ่งที่อยู่บนฟากฟ้า ในขณะที่บนผืนแผ่นดินพระอัลลอฮ์ก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้สะอาดแต่ว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้ที่ว่ามาทำให้เกิดความสกปรกบนผืนแผ่นดิน พี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่าอ้าวมันก็มีสิ่งนยิสที่พระอัลลอฮ์สร้างมาไม่ใช่เหรอคำตอบก็คือใช่ครับอย่างที่เราทราบที่พระอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานก็คือพระอัลลอฮ์คือผู้ที่สร้างสิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีนั้นเพื่อเป็นบททดสอบให้กับพวกเราแต่ถ้าเราสังเกตดู ในฟากฟ้าทั้งหมดจะไม่มีนะยิสนะยิสนั้นจะมีเพียงบนผืนแผ่นดินเท่านั้นแล้วก็หลักๆก็มาจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น เราได้พูดว่า หนึ่งในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์สร้างให้มีความสะอาดหรือว่าบริสุทธิ์เราได้ย้ำแล้วนะครับว่าอัลกุดดูสเนี่ยแปลว่าสะอาดบริสุทธิ์ไม่ได้แปลว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเวลาเจอว่าผืนแผ่นดินที่เรียกว่าไบตุลมักลิสหรือว่าอัลอาร์ดุลมุกัดดะซะก็จะแปลว่าแผ่นดินที่มีความสะอาดหรือว่าบริสุทธิ์แล้วก็บ้านที่บ้านแห่งความสะอาดหรือบ้านแห่งความบริสุทธิ์ อันนั้นเราได้พูดไปแล้วว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์สร้างแล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ได้ให้ฉายาว่าเป็นสถานที่ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์เราจะมาพูดคุยกันต่อครับว่าแล้วมีอะไรอีกที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นสร้างมาแล้วก็ได้เรียกว่าเป็นสถานที่หรือว่าเป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์อีก เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮ์แล้วก็จะได้รู้ถึงสิ่งที่ว่าอะไรบ้างที่ทำแล้วอัลลอฮ์จะยิ่งรักเรามากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนรอมฎอนกันอินชาอัลลอฮ์ครับผม ถ้าเรามาดูนะครับในอัลกุรอานนะครับเราถึงสิ่งที่สามที่พวกเราเรียกโดยใช้คำว่าบริสุทธิ์ต่อท้าย ใกล้เคียงกับพระนามของพระอัลลอฮ์นะครับคืออัลวาดิลอัลมุกัดดะ ตุวา สถานที่ที่คือหุบเขาที่ชื่อว่าตุวานั่นเองพี่น้องพอจะคุ้นๆไหมครับว่าตุวาเนี่ยคืออะไรในกุรอานพระอัลลอฮ์บอกไงครับวะฮัลอาตากะหะดีซุมูซาอิสรอานารันฟะกาลลิอะฮลิฮิมกุซุอินนีอานัสตุนาระละอัลลีอาตีกุมมินฮาบิกะบะซินเอาอาจิดุอะลันนาริฮุดาฟะลัมมาอาตาฮานูริยะยามูซาอินนีอานะร็อบบุกฟะคละนะอะลัยกะอินนะกะบิลวาดิลมุกัดดะซิตุวา วะอะนะอัคตัรตุกะฟัสตะมิอลิมายูฮาอินนะนีอะนัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอะนะฟะอบุดนีวะอะกิมิสศอลาตะลิซิกรีอินนัสซาอะตะอาติยะตุนอะกาดุอุคฟีฮาลิตุจซากุลนัฟซิมบิมาตัสอา อยู่ในซูเราะห์ตอฮาครับพี่น้องอายะที่เก้าถึงอายะที่สิบห้าในซูเราะห์นี้ครับพระอัลลอฮ์ได้บอกข้อเท็จจริงได้เล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสมัยของท่านนบีมูซา แล้วพระอัลลอฮ์ก็ได้พูดถึงข้อเท็จจริงที่น่าสะพรึงกลัวเช่นเดียวกัน พระอัลลอฮ์กล่าวว่าไงครับ วะฮัลอาตากะหะดีซุมูซาเรื่องราวข่าวคราวของมูซาได้มาถึงเจ้าแล้วใช่ไหม คือพระอัลลอฮ์ ทำการ บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกกับพวกเราว่าตอนนี้พวกเราจะเล่าประวัติของท่านนบีมูซานะในสิ่งที่ว่าพวกเรานั้นอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ เพราะว่าประวัติของท่านนบีมูซาในสมัยของชาวกุเรชนั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีเพราะว่า ชาวกุเรชก็ได้คุกคีอยู่กับชาวยะฮูดหรือว่ายิวซึ่งอย่างที่เรารู้ชาวยะฮูดหรือว่ายิวเนี่ยหนึ่งในนบีที่เขาอ้างว่าเขารักมากที่สุดก็คือนบีมูซา ทั้งๆที่เขาฝ่าฝืนเยอะที่สุดนะครับแต่พอถึงเวลาเขาก็อ้างว่าเขาชอบมากที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ทำให้เขานั้นรอดพ้นมาจากฟาโรห์แล้วก็มาสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา แต่ถึงชอบแค่ไหนเขาก็ยัง มีคำด่ามีคำว่ามีจิตใจที่สกปรกกับท่านนบีมูซาอยู่ดีก็คือก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สกปรกครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่สลามมานะครับก็วะอะลัยกุมสลามเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ นอกเรื่องนิดนึงนะครับมีพี่น้องทักมาบอกผมไม่ได้ดูคำถามถามไว้แล้วก็มองข้ามไปก็ต้องขอมัฟด้วยนะครับบางทีผมไม่ทันได้ดูคำถาม แต่อย่างน้อยก็ถือว่าตอบสลามพี่น้องที่รักทุกท่านก่อนนะครับว่าวะอะลัยกุมสลามเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อ่ะเรากลับมาคุยในส่วนของประวัติศาสตร์กันอีกสักหน่อยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ หุบเขา บริสุทธิ์หุบเขาแห่งความสะอาด เมื่อพระอัลลอฮ์บอกว่าข่าวคราวเรื่องราวนี้ของมูซาได้มาถึงเจ้าไหมก็คือชาวกุเรชก็พอจะคุ้นๆว่านบีมูซาเนี่ย ท่านทำอะไรไว้บ้างพอจะรู้คร่าวๆแต่เหตุการณ์ที่พระอัลลอฮ์ยกมาตรงนี้ครับอิสรออานารอนพระอัลลอฮ์ เท้าความพูดไปถึงตอนไหนครับตอนที่นบีมูซาภายหลังจากที่ว่าไปเจอกับท่านชูเอฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ภายหลังจากที่ว่ามีครอบครัวเรียบร้อยแต่งงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะพาครอบครัวเนี่ยกลับมาที่อียิปต์เพราะว่ามันก็ผ่านมา หลายร่วมสิบปีแล้วเหมือนกับที่ท่านได้ทำการตกลงกับชูเอฟพ่อตาไว้ว่า สินสอดหรือว่ามะฮัรเนี่ยใช้คำว่ามะฮัรจะตรงกว่า มะฮัร ในการแต่งงานกับลูกสาวของชูเอฟก็คือการที่ท่านนั้นจะอยู่ช่วยงานเป็นระยะเวลาสิบปีซึ่งท่านก็อยู่ช่วยงานจนครบสิบปี คือที่ตกลงจริงๆนะคือแปดปีแต่ว่าท่านชูเอฟบอกว่าถ้าได้ครบสิบปีก็ดี ท่านนบีมูซาก็บอกว่างั้น ไม่แปดก็สิบเป็นที่ตกลงกันตามนี้ มีเรื่องของประเด็นฟิกปีกย่อยเรายังไม่มาคุยกันเดี๋ยวมันไม่จบนะครับผม ประเด็นก็คือภายหลังจากที่ว่าท่านนบีมูซาหนีมาจากฟาโรห์หนีมาจากอียิปต์อย่างที่พวกเราทราบกันแล้วก็มาเจอกับท่านชูเอฟกับลูกสาวทั้งสองแล้วก็ได้แต่งงานกับลูกสาวคนหนึ่งแล้วก็มีครอบครัวแล้วพอจะเดินทางกลับมาครับระหว่างทาง ที่กำลังจะตรงมาที่อียิปต์ ท่านได้ผ่านยังสถานที่หุบเขาหุบเขาหนึ่งที่ชื่อว่า หุบเขามุกัดดัส หุบเขาที่บริสุทธิ์ที่ชื่อว่าตุวาซึ่ง นักวิชาการมีความเห็น ที่ขัดแย้งกันหรือว่าแตกต่างกันว่า หุบเขานี้มันอยู่ที่ไหนที่นั้นเนี่ยก็คือว่า อยู่ที่อียิปต์เนี่ยแหละครับอยู่ในทะเลทรายที่ชื่อว่าซีนะ ทะเลทรายซีนะ ในอียิปต์นี่แหละเพียงแต่ว่าอยู่บริเวณไหนไม่มีใครรู้เพราะทะเลทรายนี้ใหญ่มากแต่ถ้าคำนวณจากที่ที่ไปเจอท่านชูเอฟอยู่กับท่านชูเอฟแล้วก็เดินทางกลับมาอียิปต์ น่าจะเป็นบริเวณนั้น วัลลอฮุอาลัมครับ ในที่นี้พระอัลลอฮ์บอกว่าไงครับภายหลังจากที่นบีมูซาเนี่ยพาครอบครัวของเขามา พาครอบครัวของเขา แล้วท่านนบีมูซาก็ได้เห็น ไฟไกลๆเห็นมีไฟลุกอยู่ไกลๆพอท่านนบีมูซาเห็นท่านนบีก็ได้พูดกับครอบครัวของท่านว่า พวกคุณทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเนี่ยรออยู่ที่นี่ก่อน รออยู่ที่นี่ก่อนนะ ฉันจะลองไปดูหน่อย เผื่อบางทีอาจจะได้อะไรดีๆติดไม้ติดมือมาอาจจะมีเป็นฟืนอาจจะมีเป็นไฟอาจจะมีเป็นอะไรติดไม้ติดมือมาเพราะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่ากำลังเดินทางอยู่ ฟะลัมมา อาตาฮะนูดียายามูซาเมื่อท่านนบีมูซาครับท่านแยกตัวออกมา อันนี้เรียกว่าอิลฮามอัลลอฮ์ดลใจท่านนบีมูซา ซึ่ง สำหรับนบี เราจะเรียกว่าเหนือกว่าอิลฮามนั่นก็คือวะฮยุนวะฮี พี่น้องที่รักครับ พวกเรามนุษย์ปุถุชนเนี่ยพวกเราก็ดลใจเหมือนกันนะครับเราจะเรียกว่าเป็นการอิลฮามการดลใจให้เราอยู่ๆก็ทำสิ่งที่ดีหรือว่าคิดถึงสิ่งที่ดีหรือเข้าใจอะไรที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียกว่าเป็นการอิลฮามแต่ถ้าเกิดกับนบีเราจะเรียกว่าเป็นอัลวะฮยูภาษาไทยก็เรียกเป็นเป็นวะฮี พระอัลลอฮ์ได้ให้ วะฮีหรือว่าดลใจท่านนบีมูซาให้ท่านมาคนเดียวเมื่อถึงเวลาท่านแยกตัวออกมาครับ อยู่ๆท่านก็ได้ยินเสียง ก่อนที่ได้ยินเสียงท่านเห็นไฟตอนแรกเห็นไฟไกลๆใช่ไหมครับพอไปดูปุ๊บท่านพบว่าไฟเนี่ยกำลังลุก อยู่รอบๆต้นไม้ ลุกอยู่รอบๆต้นไม้โดยที่ไม่ได้เผาไหม้ต้นไม้ คือตามหลักก็คือมีไฟมันก็ต้องเผาไหม้อะไรก็ตามที่มันปกคลุมอยู่ ไฟนี้ที่ท่านนบีมูซาเห็นเป็นไฟที่ว่าปกคลุมต้นไม้ โดยที่ว่ามันไม่ได้เผาไหม้ต้นไม้ ซุบฮานัลลอฮ์พอท่านนบีมูซาเห็นอันนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว พระอัลลอฮ์ เตรียมใจนะท่านนบีมูซาให้พร้อมว่าท่านกำลังจะได้สนทนากับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าท่านนบีมูซาได้รับฉายาว่าอะไรครับกะลีมุลลอฮ์ผู้ที่ได้พูดคุยกับอัลลอฮ์ กะลีมุลลอฮ์คือผู้ที่ได้พูดคุยโต้ตอบแล้วก็สนทนาซึ่งที่มาของฉายานี้ของท่านนบีก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าพอท่านนบีมูซามาเห็นต้นไม้ลุกท่วมเป็นไฟปุ๊บ ท่านนบีมูซาก็ได้ยินเสียงครับว่า อินนีอานะร็อบบุก ข้านั้นคือนายของเจ้า ร็อบบุกข้านั้นคือนายของเจ้า ฟัคละนะอะลัยกะอินนะกะบิลวาดิลมุกัดดัซิตุวา เจ้าจงถอดรองเท้าของเจ้าซะ ซุบฮานัลลอฮ์ทำไมต้องถอดรองเท้าครับอินนะกะบิลวาดิลมุกัดดัซิตุวาเจ้านั้นอยู่ในหุบเขาที่สะอาด หุบเขาตุวา ที่สะอาดที่บริสุทธิ์การใส่รองเท้าของเจ้านั้นจะเป็นการเอาความแปดเปื้อนมาสู่สถานที่ที่สะอาดแห่งนี้ ซุบฮานัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์เมื่อเลือกที่จะสนทนากับท่านนบีมูซา พระองค์อัลลอฮ์เลือกสถานที่ที่สะอาด เพราะพระองค์อัลลอฮ์คืออัลกุดดูส ผู้ที่สะอาดแล้วพระองค์นั้นก็รักความสะอาดแล้วพระองค์อัลลอฮ์ก็ได้เลือกสถานที่ที่สะอาดแล้วผู้ใดก็ตามที่อยู่ในสถานที่ที่สะอาดเขาก็ต้องรักษาความสะอาดอันนี้คือประเด็นที่มุสลิมเรา ได้อย่างน้อยที่สุดหนึ่งประเด็นละจากอายะนี้ ในส่วนของซูเราะห์ตอฮานี้เป็นหนึ่งประเด็นละที่มุสลิมเราได้ก็คือเมื่อเราอยากจะให้อัลลอฮ์รัก เราก็ต้องให้ความสำคัญกับความสะอาดเพราะพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่สะอาดแล้วพระองค์อัลลอฮ์นั้นก็รักความสะอาดแล้วพระองค์อัลลอฮ์นั้นจะไม่รับอะไรนอกจากจะต้องเป็นสิ่งที่สะอาดเท่านั้น ประเด็นนี้สำคัญ เรากำลังถือศีลอดใช่ไหมครับพี่น้องหลายๆท่านกำลังลุกมาเพื่อที่เราเตรียมตัวที่จะทานสะโฮดเราเตรียมอาหารบางทีบางท่านอาจจะกำลังทานอยู่ บางท่านอาจจะกำลังเตรียมอยู่ เราลุกมาทำไมครับลุกมาเพื่อถือศีลอด ทำไมถึงต้องถือศีลอดทำไมถึงต้องทานสะโฮด เพราะเราอยากให้อัลลอฮ์รักอันนี้คือเจตนาที่สะอาด เจตนาที่บริสุทธิ์พี่น้องอย่าลืมนะครับที่นักวิชาการบอกว่าการถือศีลอดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเนียตทุกครั้งก่อนเริ่มเข้าเวลาก็คือตั้งแต่สะโฮดต้องมีการเนียตหรือถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ว่าจะลุกมาทานสะโฮดเขาก็ต้องเนียตตั้งแต่ก่อนนอนละ คำว่าเนียตคืออะไรเนียตไม่ใช่การพูดเป็นคำพูดบอกว่าอัลลอฮ์ฉันขอถือศีลอดเพื่อพระองค์ไม่ใช่ครับผม เพราะคำพูดเนี่ยมันโกหกได้มันเฟกได้มันหลอกลวงได้ใจอาจจะสกปรกแต่คำพูดอาจจะสะอาดเป็นไปได้ แต่คำว่าเนียตในที่นี้คือแรงผลักดัน คือใจเราเราต้องเคลียร์กับใจเราให้ชัดเจน เราต้องรู้ตัวว่าตอนเนี่ยเราลุกมาเรามาทานสะโฮดเรามาเตรียมสะโฮดเราจะถือศีลอดเพราะเราอยากให้อัลลอฮ์รักเพียงผู้เดียว ไม่ใช่เพราะอยากให้ใครเห็นไม่ใช่เพราะอยากจะได้การตอบแทนในดุนยาแต่เราอยากให้อัลลอฮ์รักเราจริงๆเพราะเรานั้นรักพระองค์ เพราะเรานั้นหวังสิ่งที่ดีงามจากพระองค์หวังสิ่งที่สะอาดจากพระองค์แล้วก็เพราะเรานั้นกลัวพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเจตนาที่บริสุทธิ์ พฤติกรรมที่ทำก็คือพฤติกรรมที่บริสุทธิ์ก็คือการถือศีลอด การละเว้นจากอบายมุขทั้งปวงการถือศีลอดมุสลิมเราไม่ได้แค่อดอาหารกับอดน้ำถูกไหมครับเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่เขาไม่ได้ละทิ้งคำพูดที่มัน เลวทรามคำพูดที่มันโกหกคำพูดที่มันไม่ดี พวกอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ต้องการเลยให้เขาอดข้าวหรือว่าอดอาหาร ก็แปลว่าการถือศีลอดก็เป็นการทำให้ฝึกตัวของเราฝึกใจของเราให้มีความสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ ประเด็นนี้สำคัญครับพี่น้องเราต้องตอกย้ำเหตุที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่เขาถือศีลอดแล้วมีคนมาด่าว่าเขามีคนจะมาทำไม่ดีไม่งามอะไรกับเขา เขาก็จะบอกว่าฉันกำลังถือศีลอดอยู่ฉันกำลังอยากทำตัวให้อัลลอฮ์รักอยู่ฉันกำลังขัดเกลาตัวเองให้สะอาดอยู่เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาทำให้ฉันเสียคนเลย ถ้าคุณจะพูดไม่ดีมันก็เป็นเรื่องระหว่างคุณกับอัลลอฮ์แล้วนะ ฉันนั้นอยากให้อัลลอฮ์ รักฉัน นี่คือหัวใจของมุสลิมเราต้องทำหัวใจให้สะอาด เมื่อหัวใจเราสะอาดเราก็เลือกระวังอาหารที่เราบริโภคก็ต้องกินอาหารที่สะอาด เพื่อให้ร่างกายเราจะได้สะอาดแล้วเราก็ระวัง เสื้อผ้าที่เราใส่รักษาให้มีความสะอาดสถานที่ที่เราอยู่ให้มีความสะอาดอัตตุฮูรุชะตรุลอีมานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในเรื่องของมุสลิมครับว่าความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธา ไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะครับบางทีเราอาจจะคุ้นเคย กับการ ท่องหะดีษที่ว่าความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาไม่ใช่ครับพี่น้องความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งเลยของการศรัทธา ถ้าไม่มีความสะอาดก็คือศาสนาหายไปเลยครึ่งหนึ่ง ซึ่งความสะอาดก็ครอบคลุมทั้งหมดอย่างที่ว่าไปครับผม เรามาดูในอัลกุรอานต่อครับ พวกอัลลอฮ์ได้สั่งท่านนบีมูซาว่าต้องรักษาความสะอาดนะแล้วในตอนเนี้ยท่านอยู่ในหุบเขาที่เป็นหุบเขาที่สะอาดท่านจงถอดรองเท้าทั้งสองข้างของท่านซะ หลังจากนั้นพวกอัลลอฮ์ก็ได้เริ่มทำการสนทนากับท่านนบีมูซาสนทนาก็คือคุยทั้งสองฝ่าย โดยที่ท่านนบีมูซาไม่เห็นพวกอัลลอฮ์นะครับพวกอัลลอฮ์ไม่ได้ลงมาสถิตที่ต้นไม้ต้นนั้นนะแบบในความเชื่อของชาวคัมภีร์หรือบางคนพยายามพูดให้เข้าใจไปว่าพวกอัลลอฮ์มาอยู่ที่ต้นไม้ที่มีไฟลุกนั่นไม่ใช่ครับผม การที่ต้นไม้มีไฟลุก เพื่อแสดงให้เห็นถึงมุอญิซาต เพื่อเตรียมความพร้อมของท่านนบีมูซาให้รู้ว่าเนี่ยกำลังเจอพวกอัลลอฮ์จริงๆไม่ใช่ชัยฏอนไม่ใช่อิบลิสเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกินความสามารถของมัคลูก การที่จะให้มีไฟเกิดขึ้นโดยที่ไม่เผาไหม้ต้นกำเนิดของไฟ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่ทำได้ครับนอกจากคอลิกนอกจากผู้ที่สร้างไฟ แล้วพี่น้องสังเกตดูครับหนึ่งในฮิกมะห์ที่งดงามครับทำไมถึงเลือกไฟในการ ปกคลุมต้นไม้โดยที่ไม่เผาไหม้ ก็แสดงถึงความสะอาด เพราะถ้าเกิดการเผาไหม้ที่ว่ามี เราก็รู้ดีใช่ไหมครับความเผาไหม้การเผาไหม้ที่ว่ามันมีควันหรือว่ามีเศษเนี่ยแปลว่ามันเป็นการเผาไหม้ที่ไม่สะอาด อัลกุดดูส อัลกุดดูสเพราะนั้นพระองค์สามารถทำทุกอย่างที่พระองค์ทรงประสงค์ พระองค์ได้กล่าวไว้ครับวะอานักตัรตุกะฟัสตามิอลิมายูฮา ข้าได้เลือกเจ้าแล้วนะ คนที่จะเป็นนบีคนที่จะเป็นรอซูลพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่เลือกเองเลือกคนที่ดีที่สุดในกลุ่มชนนั้น ให้มาทำหน้าที่ที่สะอาด ให้มาทำหน้าที่ที่บริสุทธิ์ ให้มาเรียกร้องคนไปสู่ความสะอาด นั่นก็คือการที่จะไม่กราบไหว้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากผู้สร้างเท่านั้น แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่สะอาดที่สุดแล้วที่มนุษย์เราสามารถจะกระทำได้ กราบไหว้พระองค์อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวพระองค์บอกไงครับข้าได้เลือกเจ้าแล้วฟัสตาเมียดังนั้นเจ้าจงตั้งใจฟังให้ดี ไม่ใช่ฟัสมะเฉยๆถ้าเกิดอิสมะจะแปลว่าจงฟัง แต่อิสตามะอาแปลว่าตั้งใจฟัง ฟัสตาเมียลิมายูฮาเจ้าจงตั้งใจฟังให้ดีถึงสิ่งที่กำลังจะเป็นวะฮีสิ่งที่ อัลลอฮ์กำลังจะ ให้โองการแก่ท่านนบีมูซา อินนะนีอานัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอานะฟะอบุดนีวะอะกีมิสศอลาตะลิซิกรี พี่น้องที่รักอัลลอฮ์กล่าวว่าไงครับ ฟัสตะมิอลิมายูฮาฟังให้ดีนะถึงสิ่งที่ข้ากำลังใช้วะฮีต่อไปนี้ วะฮีที่อัลลอฮ์ให้ก็คือแน่นอนที่สุดข้านั้นคืออัลลอฮ์ อานัลลอฮ์ข้าคืออัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลาอานะ ไม่มีใครอีกแล้วที่คู่ควรที่จะได้รับการกราบไหว้ที่ได้รับการสรรเสริญที่จะได้รับการขอบคุณ นอกจากข้า พวกเราพูดถึงประเด็นเตาฮีดที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของเตาฮีดอัลอูลูฮิยะห์ อูลูฮิยะห์คืออะไรครับอูลูฮิยะห์คือการที่เรา ให้พระอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้เดียวในการงานของเราเรียกว่าอูลูฮิยะห์ถ้าเตาฮีดรูบูบิยะห์ก็คือให้พระอัลลอฮ์เป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นในการงานของพระองค์ คือชาวยิวก็เชื่ออัลลอฮ์ในเรื่องของรูบูบิยะห์ ชาวกุเรชก็เชื่ออัลลอฮ์ในเรื่องของรูบูบิยะห์ถึงจะไม่สมบูรณ์แต่ก็เชื่อว่าพระอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวที่อยู่สูงสุดแต่เขาอาจจะเชื่อมีพระเจ้าระดับรองๆมาที่คล้าย สถานะใกล้เคียงกับพระเจ้า แต่ประเด็นหลักๆก็คือว่าชาวกุเรชแล้วก็ชาวยิวมีปัญหากับประเภทเตาฮีด อูลูฮิยะห์ในเรื่องการกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว เพราะถึงเวลาเขาก็ไปขอต่อสิ่งอื่นถึงเวลาเขาก็ไปกราบไหว้ต่อสิ่งอื่น พระอัลลอฮ์บอกถึงสิ่งที่สะอาดที่สุดคำพูดที่สะอาดที่สุด ไม่มีพระเจ้า องค์ใดอีกแล้วที่คู่ควรแก่การถูกสักการะได้รับสักการะนอกจากข้าวะอากีมิสศอลาตะลิซิกรีแล้วเจ้าก็จงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด เพื่อที่จะได้คิดถึงข้า ซุบฮานัลลอฮ์ในอายะนี้พระอัลลอฮ์ได้พูดถึงสายสัมพันธ์ ที่จะทำให้เรานั้นไม่หลงลืมอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักมุสลิมเรา ยิ่งเราคลุกคลีกับดุนยามากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์มากเท่านั้น พระอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานว่าไงครับใครก็ตามที่ออกห่างจากการรำลึกถึงข้าการคิดถึงข้าฟะอินนะละฮูมะอิชะตันดังกาวะนะฮชุรุมยะมัลกิยามะติอะมา ในดุนยาชีวิตของเขาก็จะคับแคบต่อให้เขาร่ำรวยต่อให้เขามีทรัพย์สินต่อให้เขามีครอบครัวที่น่าอิจฉาต่อให้เขามีลูกหลานต่อให้เขามีอะไรก็ตามแต่ถ้าเขาหลงลืมอัลลอฮ์ถ้าเขาไม่ได้คิดถึงอัลลอฮ์ พระอัลลอฮ์บอกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขานั้นจะคับแคบต่อให้เขารวยที่สุดในดุนยาก็ตาม วะนะฮชุรุมยะมัลกิยามะติอามายิ่งไปกว่านั้นครับในโลกหน้าอัลลอฮ์จะฟื้นคืนชีพเข้ามาในสภาพของคนที่มองไม่เห็นตาบอด เขาจะบอกว่าไงครับร็อบบิลิมาฮะชัรตะนีอามาวะกัดกุนตุบะซีรอนายของฉัน นายของผมทำไมผมถูกฟื้นคืนชีพมาตาบอดเหรอเมื่อก่อนผมตาผมยังมองเห็นอยู่เลย พวกเราก็จะบอกว่าไงครับเช่นนี้แหละในดุนยาเนี่ยข้าให้เจ้ามองเห็นสัจธรรม ข้าให้เจ้าเห็นที่สิ่งที่สะอาดแล้วแต่เจ้าก็ยังไปเลือกสิ่งที่สกปรกอยู่ เจ้าก็ยังเลือกหลงลืมข้าเจ้าก็ยังเลือกฝ่าฝืนข้าเจ้าก็ยังเลือกทำสิ่งที่ทำให้ข้านั้นโกรธกริ้วเพราะฉะนั้นกะดาลิกัลเยามาตุนซาในวันนี้เจ้าก็จะถูกลืมเช่นเดียวกัน เหมือนกับที่เราทำตัวลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกโลกหน้าอัลลอฮ์ก็จะลืมนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอัลลอฮ์คุ้มครองเราด้วยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นครับในอัลกุรอานเนี่ยวะฮีที่พระอัลลอฮ์กล่าวสองอย่างอย่างแรกในเรื่องของเตาฮีดอูลูฮิยะห์ต้องกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวอย่างที่สองครับ ต้องคิดถึงอัลลอฮ์ต้องสร้างความผูกพันกับอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ผูกพันกับเราอยู่แล้วในดุนยา แต่พระอัลลอฮ์จะผูกพันกับเราอย่างรักใคร่หรือไม่ในอาคิเราะห์ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะผูกพันกับพระองค์ด้วยหรือเปล่า ถ้ามันมีแค่ทางเดียวอะครับมันไม่สมบูรณ์มันไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์ พี่น้องไปดูเถอะจะเป็นความรักอะไรก็ตามแต่ ความรักที่สมบูรณ์ต้องเกิดจากสองฝ่าย ด้วยเหตุนี้พระอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานครับว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาชาวกุเรชที่เป็นกุฟฟาร์เนี่ยที่เป็นมุชริกีเนี่ยคนตั้งภาคีเนี่ยเขารักสิ่งอื่นเหมือนกับที่รักอัลลอฮ์ แต่พระอัลลอฮ์บอกว่าแต่ผู้ศรัทธานั้นรักอัลลอฮ์มากยิ่งกว่า เพราะเรารักอัลลอฮ์อย่างสะอาดอย่างบริสุทธิ์ แล้วความรักของเราที่มีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็รักเรา ไม่เหมือนกับ สัญญาณหลุดนะครับผมสัญญาณหลุด สัญญาณน่าจะกลับมาแล้วนะอินชาอัลลอฮ์ครับผม เอ่อเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสัญญาณหลุดหลุดไปนิดนึงนะครับผมครับพี่น้องที่รักครับ อายะในวรรคสุดท้ายเนี่ยที่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นอายะที่น่ากลัวที่สุดในอัลกุรอานแล้วก็คือเมื่อพวกอัลลอฮ์บอกว่า วันสิ้นโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนเราแทบที่จะปกปิดมันไม่ให้ใครรับรู้เพื่อที่จะได้ดูว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ดีอย่างแท้จริงอัลลอฮ์พี่น้องลองคิดดูถ้าพวกอัลลอฮ์ไม่ให้ใครรู้ว่ามีวันสิ้นโลก ถ้าพวกอัลลอฮ์ส่งศาสนทูตมาแล้วบอกว่าจงกราบไหว้ข้าสิข้าสร้างเจ้ามาข้าให้ความเมตตาข้าให้ความโปรดปรานพี่น้องคิดว่าจะมีสักกี่คนที่ศรัทธาต่อพระองค์แล้วจะไม่ถูกดุนยา ลากจูงไป จะเหลือสักกี่คนครับถ้าเราไม่รู้ว่ามีวันสิ้นโลกถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีวันเกียรมะ ยากมากครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในความเมตตาสูงสุดของอัลลอฮ์ที่ให้เราได้รู้ว่าวันสิ้นโลกมันมีจริงให้รู้ว่าทุกสิ่งที่เรามีนั้นถึงเวลามันจะต้องดับสูญให้เรารู้ว่าถึงเวลาเราต้องกลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์แล้วพระองค์อัลลอฮ์นั้นจะบอกเราในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำแล้วจะตอบแทนเราเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งครับเดือนรอมฎอนอันมีเกียรติแห่งนี้เดือนรอมฎอนที่อัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานนี้ใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้มากๆทำความดีให้อัลลอฮ์ให้รักให้พระองค์อัลลอฮ์นั้นรักเราให้มากๆเพราะพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่สะอาดเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วพระองค์ก็รักเราด้วยความบริสุทธิ์ แล้วพระองค์ก็จะตอบแทนผู้ที่มีความบริสุทธิ์ด้วยกับการตอบแทนที่ดีที่สุดครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลมินกุลิซัมบินวัสตัฆฟิรูอินฮุวัลกอฟูรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ